สบายดีจ้า สบายดีป้าลุงยามแลงๆเด้อจ้า สบายดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน มื้อนี้นางน้อยก็มาลงคลิปซาคือเก่าขอโทษขออภัยนำป้าลุงหลายๆ พอดีว่านางน้อยค่ะอันนั้น นั่นค่ะนี่ ก็เลยอะนะเอาลงคลิปซาอีกแล้ววันนี้ น้องกระต่ายเฮาก็หยอกกันอยู่แม่ก็ย้ายดอกอะย้ายดอกเลยย้ายดอกหมอกดอกไม้แล้วก็ย้ายอ่างป่ามาไว้ใส่บันไดเรือนเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็เป็นฝุ่นเป็นอันนั้นฝุ่นขี้แบ้อีแม่เพิ่นเอามาแต่วิละพู้นแหละอยู่บ้านยาพู้นแหละเบิ่งบรรยากาศห้องเช่าเฮายามแลงๆซ้ำประมาณเลิกเวะนี่แหละนี่กำลังสิมาพู้นละทางพี่ก็กินข้าวมาแต่โรงเรียนก็หิวข้าวและทางพี่ทางอีแม่เฮาก็สิไล่ค่าไฟเพราะว่า <laughs> เรื่องค่าไฟเรื่องค่าห้องนี้ยังไม่ทันสรุปยังไม่ทันเอ็ดอิหยังทั้งนั้นเพราะว่าค่าแต่อันนั้นเนาะเรื่องเอ็ดเทิร์นแน่เรื่องขึ้นบ้านใหม่แน่นั่นนั่นนู่นนู่นนี่นี่ก็เลยยังบ่ทันสรุปค่าฟอกค่าไฟแต่ละห้องเนาะต้นเบเดินมาก็สรุปสรุปสรุปนางน้อยก็ต้องขอโทษขออภัยนำป้าลุงหลายๆด้วยจ้าที่ให้รอคลิปซะ <laughs> พอดีว่านางน้อยก็ต้องไปโรงเรียนน่ะนะแล้วก็มื้อนี้ก็ต้องไปโรงเรียนเบิดมื้อเพราะว่าไปเอ็ดนานพักแน่ก็เลยบ่ได้บ่มีเวลาถ่ายคลิปและอีกอย่างสิปะโทรศัพท์ให้แม่ถ่ายเพิ่นก็บ่ฮู้ถ่ายซะ <laughs> บ่มีไผพาเพิ่นเอ็ดเพิ่นเว้าเพิ่นก็จับบ่ค่อยเก่งเว้าบ่ค่อยเก่งอีแม่ก็อันนี้แหละจ้าอีแม่เพิ่นบ่ได้ไปไสก็มีแต่ปลูกดอกหมอกดอกไม้รดดอกไม้นี่แหละจ้าแม่เพิ่นก็บ่ได้มีเวียกมีงานหยังดอก <laughs> เฮาก็ขนเครื่องออกแต่ห้องเบอร์หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยก็ย้ายไปขึ้นบ้านใหม่แล้วเด้อจ้าย้ายไปนอนย้ายเครื่องอิหยังไปแต่โดนแล้วเอ้ยแต่โดนแล้วไปแล้วเบิดแล้วก็ห้องเบอร์หนึ่งยังว่างอยู่เด้อจ้าเป็นห้องแอร์ไผอยากมาเช่าไผสนใจห้องก็ติดต่อมาทาง Facebook นางน้อยได้ ซื้อ Facebook ว่านางน้อยสาวภูไทหรือว่าหาของนางน้อยบ่เห็นก็หาของเอื้อยนางใหญ่เอื้อยนางใหญ่ก็นางใหญ่สาวภูไทเด้อจ้าก็ติดต่อมาทางใดอยากถามห้องเช่าบ่เนาะก็เรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยนะทักมาถามได้เด้อจ้า อืม นางน้อยก็บ่ฮู้แนวสิถ่ายสู่ป้าลุงเบิ่งละจ้า เพราะว่าเฮือนก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วบัดนี้สิถ่ายหยังต่อ <laughs> ถ่ายแต่ผักแต่ดอกไม้นี่ป้าลุงก็คงสิเบื่อแล้วเว้า บ่ฮู้แนวถ่ายแหละ นั่นเข้ากันเสยกับน้ำหวานเนาะ เอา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  น้ำหวานกับน้องบุญรอด จักหมาไผตัวนี้เต้ๆน้อยๆนี่แม่ หมาน้องไอติมบ่เนาะ ผู้น้องกระต่ายเฮาก็อยู่กรงที่เฮาอยู่กรงก็ย้อนที่เฮาเอาใส่เอาน้องใส่อยู่กรงก็ย้อนว่าย้านน้องออกมาแล หมาสิคาบซะแมวสิคาบซะก็เลยเอากรงมาใส่ให้น้องซะเนาะ สบายสบาย เบิ่ง อุตส่าห์ดอกโบคิดว่าสิบ่ติดเนาะ ติดแล้ว <laughs> กำลังสิขึ้นมา แม่แบ่งปลามาไว้อ่างนี้พร้อมบ่ หน้าบ้านเราก็เต็มแต่ดอกไม้ นี่นี่งามหลาย แม่เอ้ยสงสัยมันมีเข้ากับแดดนี่แม่เบิ่งแม่สีต่างเลยนี่
เวลาจะเซลเขาไว้ในห้อง
นี่นี่นี่ตัวนี้งามคันเอาเข้าในห้องค่อยจะเอาตัวนี้แหละไว้ในห้อง มันงามหั้นนะมักอันลายๆเบิ่งป่าทางนี้กัน นางน้อยก็ บ่มีป่าบางตัวคันบ่น่าเพาะพันธุ์ปลาอันที่นางน้อยบ่มีก็ได้ไปขอนำบ่น่าแหล้วนี่ <laughs> บ่น่าเพิ่นเพาะพันธุ์เก่งรู้จักปลานั้นปลานี้ ส่วนนางน้อยฮะ บ่ฮู้ดอกจ้า ไผย่ออ่างนี่มาให้อีแม่ฮะ
ไป
อ๋อบ่ไก่พ่ออุ้ย
แล้วก็มูเล่าอีก
แล้วก็หมู่เราอีก ดอกไม้ก็ ที่ขึ้นเฮือนมื้อนั้นแล้วก็มีทางพ่อวงแน่เอามาให้แล้วก็ ครอบครัวบ่าวภาพพาลุยแน่ น่าน จักความแท้นางลงแล้ว สวัสดีครับผมชื่อ เอ้ยสวัสดีครับเลย <laughs> ผู้ตัวแม่ หนูชื่อน้องบุญรอดจ้า มีแต่ซื้อแปลกๆเนาะ <laughs> กระต่ายเฮากับน้องบ้านใหม่กับน้องอบอุ่นมานี่กะน้องบุญรอด มีทั้งกระต่ายมีทั้งหมา อีแม่ก็เอาฝุ่นมาใส่ตืมอีกเด้อจ้าป้าลุงเอ้ย ใส่ฝุ่นหลายๆจังงาม นี่ จากทางไทยเอิ้นว่าดอกหยังเนาะนางน้อยก็บ่ฮู้แนวเอิ้นขนาดทางลาวนางน้อยก็ยังบ่ฮู้แนวเอิ้นว่าเป็นดอกหยัง ดอกนี้คือติดสบายแฮงจ้าป้าลุงเอ้ยเด็ดเอาใบมันใบหนึ่งมาซุบใส่ดิน นางน้อยเอ็ด ได้ยินเขาเจ้าว่าว่าเอ็ดได้เด้อก็เลยไปขอนำน้าสาวมา อันนี้เดียวนี่แหละนี่ใบเดียวนี่เลย มาใส่ถังน้อยๆแนวนี้ไว้ทำอีกน้อยๆหนึ่ง เพาะมาเพาะมาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น สวยงามหลายจ้า นี่ สร้างกะพุละบัดลูกเพิ่นคลอดแม่เพิ่นคลอดลูกพุละเพิ่นจังมาเอ็ดกำแพงต่อเพราะว่าหากเอ็ดกำแพงได้ฮอดขา หน้าบ้าน เพราะว่าแม่เพิ่นก็ฮอดเดือนคองแล้วหั้นนะจ้าป้าลุงเอ้ย นี่ก็เป็นดอกไม้จักดอกอิหยังก็นี่ก็ <laughs> บ่ภาพเอามาให้พี่น้องเอ้ย พอพันเอามาให้นางน้อยก็บ่ได้ฮู้ดอกว่าเป็นดอกหยัง นี่ ดอกนี้ก็งาม คลิปนี้นางน้อยก็สิจบลงเพียงเท่านี้สิลาป้าลุงไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง ครอบครัวสาวภูไทในเด้อจ้า อย่าข้ามโฆษณาเด้อจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝากช่องครอบครัวสาวภูไท อย่าลืมเข้าไป เบิ่งช่อง แล้วก็นางน้อยสิฝากช่อง น้องตูพ่อวงเด้อจ้าช่องของสาวตู มื้อเย็นนี้นางน้อยก็ได้ไป ดินน้ำเพิ่น แล้วก็สอนเพิ่นไลฟ์สดเลย คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า ฝากช่องทั้งของครอบครัวสาวภูไท แล้วก็น้องตู่พ่อวงในเด้อจ้า ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย